สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทดลองโตอยู่กับพี่น็อตครับผม นี่คือรายการที่ เอาความฝันของพี่น็อตมาเป็นความจริงครับผม เนื่องจากว่าเด็กๆ เคยเจอคำถามนี้ไหมคะ โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะลูก พี่น็อตตอบไม่เคยได้เลย ซึ่งหลาย ๆ คนเขาก็จะตอบว่าหนูอยากเป็นหมอ หนูอยากเป็นนักบิน หนูอยากเป็นคุณครูก็แล้วแต่กันไป แต่สำหรับพี่น็อตเอง พี่น็อตไม่มีความฝันตรงนี้ เพราะฉะนั้นรายการนี้ครับจะทำให้น้องๆเนี่ยมาค้นหาความฝัน บางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้หรอกว่า เออเราอยากจะเป็นอาชีพนี้แต่เรามีความชอบแบบนี้ หรือบางคนโชคดีหน่อย รู้แล้วว่าอยากจะทำอาชีพนี้เลย ดีมากๆครับน้อง เราส่งเสริมกันต่อไปเนาะเราจะได้ชัดเจน ซึ่งรายการทดลองโตของพี่น็อตครับจะพาให้น้องๆนะฮะไปเจอกับอาชีพหรือว่าความฝันของน้องๆจริงๆ ไปทดลองโตกันจริง ๆ เลย ไปดูกันจริง ๆ ว่าอาชีพแบบที่น้องๆคิดเอาไว้ในฝันเนี่ยเป็นเหมือนที่น้องๆชอบและน้องๆรักหรือเปล่า ซึ่งวันนี้ครับพี่น็อตมีนัดกับน้องหนึ่งคนชื่อว่าน้องเคสนั่นเอง น้องเคสเนี่ย รักสัตว์มากๆ อยากเป็นหมอหมา ถามว่าอยากเป็นอะไร อยากเป็นหมอหมา แต่ไม่รู้ว่าอยากจะเป็นสัตวแพทย์ด้วยหรือเปล่าในอนาคต เพราะฉะนั้นพวกเราครับปรบมือต้อนรับน้องเคส โอ้โห เอามาด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น็อต
สวัสดีค่ะ เคส นี่ใครคะเนี่ย
โคนี่ค่ะ
โคนี่ น่ารักมากๆเลย เคสจริง ๆ แล้ว เอ่อ สิ่งที่เคสชอบคือเคสชอบอะไรคะ
ชอบหมาค่ะ
ชอบหมาใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบแมวอย่างนี้ชอบไหม
ก็ชอบค่ะ
ถ้าเป็นกระต่ายชอบไหม
ชอบค่ะ
จริงเหรอ แสดงว่าชอบสัตว์ซะเป็นส่วนใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วถ้าแบบให้รักษาสัตว์ทำได้ไหมคะ
ได้
ทำได้เหรอ จริง ๆ แล้วอยากดูแลสัตว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม แล้วถ้าสมมติว่าเป็นรักษาพี่น็อตด้วยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะพี่นัทเป็นคนค่ะ
เหรอ
พี่นัทต้องไปรักษากับหมอคนค่ะ
โอ้แจ๋วเลย แสดงว่าตอนนี้เนี่ยหนูเริ่มแบ่งแยกออกแล้วใช่ไหมคะลูกว่า
ค่ะ
หมอสัตว์กับหมอคนเนี่ยรักษาต่างกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้แจ๋วเลยแบบนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้น้องเคสรู้แล้วล่ะครับว่าเขาชอบสัตวแพทย์ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพอเจอสถานการณ์จริง ๆ แล้วเนี่ยน้องเคสจะยังชอบสัตวแพทย์อยู่หรือเปล่า เอาเป็นว่าตอนนี้ไป พวกเราไปทดลองโตพร้อม ๆ กันเลยครับ ไปเคสถึงแล้วลูกนี่เลย เข้าไปหาคุณพี่หมอ ข้างในเลยนะคะ เอ๊บนี่ไปเคส
สวัสดีคะ
สวัสดีครับคุณห่มอโอ
ค่ะ
ม นี่คุณหมอโอมครับอันนี้คือน้องเคสครับคือแกมากับโคนี่เป็นเพื่อนของแก
ค่ะ
เสร็จ
อ๋อ
เสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่น้องเคสเองเนี่ยแกก็เหมือนแบบรักสัตว์ชอบสัตว์ แต่
ค่ะ
อนาคตเองเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าแกจะจบไปเป็นแบบสัตวแพทย์หรือเปล่า
ค่ะ
ก็เลยพามาทดลองโตกับคุณหมอพี่โอมเนี่ยแหละครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีมากเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ทำไมคุณหมอโอมถึงอยากเป็นสัตวแพทย์เหรอคะ
อืม
อ๋อสัตวแพทย์อะค่ะลูกมันเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือสัตว์นะมันมีสัตว์มากมายจำนวนมากมายเลยที่อ่าเข้ามาหาเราอยากให้เราช่วยเหลือเนาะบางครั้งอะสัตว์เข้ามาปุ๊บสัตว์พูดไม่ได้ไม่เหมือนคนเนาะปกติเวลาเราไปหาหมอจะบอกหมอว่าคุณหมอคะหนูไอคุณหมอคะหนูปวดหัวแต่สัตว์เนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตวแพทย์เนี่ยจะต้องแบบมีความละเอียดมีความรอบคอบต้องสังเกตด้วยนะว่าแบบเอ๊ะ หมาเป็นอะไรนะตอนนี้มีเจ็บขาไหมอาการเป็นยังไงลักษณะการไอแบบนี้ไม่กินข้าวแบบนี้ป่วยเป็นอะไรจริงๆอะค่ะมันจะมีสัตว์มากมายที่ยังขาดการรักษาอยู่เราก็ต้องดูแลรู้ไหมว่าสัตวแพทย์เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ต้องรักษาสัตว์ค่ะ
เอแล้วหนูคิดว่าสัตว์ที่อ่าพี่หมอต้องรักษามีอะไรบ้างคะ
มีหมา แมว มีนก มีกระต่าย
อ่าใช่เก่งมากเลยค่ะเนี่ยจริงๆนะตอนหมอเรียนนะคะก็จะต้องแบบมีรักษาอ่าต้องเรียนหมูด้วยนะ
โอ้
มีวัว
โอ
แล้วก็มีช้างมีสัตว์ป่าทุกชนิดเลยแต่ว่าพอเรามาทำงานนะคะตอนนี้หลักๆหมอก็จะรักษาในส่วนของตัวสุนัขแมวสัตว์เลี้ยงพิเศษ
้ หมอครับแล้วอย่างสัตว์พิเศษนี่คืออะไรอะครับ
อ๋อสัตว์พิเศษจะเป็นพวกสัตว์ตัวเล็กค่ะเช่นกระต่ายหนู
มด
อ่ามดไม่ได้ค่ะมดหมอรักษาไม่ได้จริงๆค่ะ
มดไม่ถึงนะฮะ ครับผม
อันนี้ยากเกินไปละนะคะก็จะเป็นกระต่ายหนูนกหรือว่าจะเป็นพวกแบบอ่าสัตว์เล็กๆพวกแบบนางอายกระรอกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
นกอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
ใช่เลยค่ะอ่าเมื่อตะกี้พี่น็อตบอกว่าน้องเคสอยากเป็นสัตวแพทย์ใช่ไหมคะ
โอ้
เราพร้อมจะไปดูกันหรือยังว่าสัตวแพทย์เราจะทำงานอะไรกันบ้าง
โอ้พร้อมมากเลยครับพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
โอเค
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ
ได้เลยครับเฮดมีลูกไป
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ตอนนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญมาอีกหนึ่งคนก็คือนี่เลยค่ะน้องเองค่ะ
เขามาด้วยกันครับแล้วก็รักสัตว์ทั้งคู่ครับพี่หมอโอมครับคืออย่างนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในห้องทำงานของพี่หมอโอมนี่แหละห้องนี้ก็คือเวลาที่จะมีน้องๆมาตรวจหรือว่าอะไรต่างๆ
ค่ะ
สลับที่กัน
นานาก็จะต้องผ่านห้องนี้
อันนี้เป็นห้องทำงานของหมอนะคะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้หมอจะมอบชุดเสื้อกาว ทดลองโตให้กับน้องเคสใส่ ช่วยหมอตรวจในวันนี้ ตกลงไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
มาเล
ส่วนน้องแคร์เดี๋ยวหนูเอาเข็มฉีดยามาฉีดพี่พี่เคสเลยนะ
ย อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะเดี๋ยวลองใส่ก่อนนะคะว่าใส่ได้ไหม
มา
วันนี้น้องเคสได้พาน้องหมามาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะสาธิตวิธีการตรวจสุขภาพน้องหมากันเลย
อืม
อันดับแรกเราก็ต้องมาดูก่อนว่า เอ๊ะ น้องหมามีความสดชื่นร่าเริงไหม อ้าวร่าเริงมากเลยค่ะ
ร่าเริงมากครับผม
จะวิ่งกระโดด
ร่าเริงมากเลย
ถ้าเก็ตอยู่ค่ะ
แล้ว อ่า
เออ
ขั้นตอนต่อมาเราก็ดูสุขภาพสัตว์ต่อนะคะ ดูว่า เอ๊ะ สีเหงือกน้องยังชมพูปกติไหม โดยการที่เปิดปากดูเอาแล้วนะคะ เด็กน้อย เปิดปากนิดนึง
มา ขอดู
เปิดให้ท่านผู้
นะคะ
หน่อย
ชมเห็น
หนึ่งสองสามอย่างนี้นะคะ
ชมพูไหมลูก ชมพูเลย
ชมพูไหมคะ อุ้ยมีฟันแหลมๆอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> ปากขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวต้องฟังเสียงปอดกับเสียงหัวใจ
โอ้
น้องเคสอยากฟังเสียงปอดกับเสียงหัวใจน้องไหมคะ
อยากค่ะ
อ่า มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงปอดเสียงหัวใจน้องกันนะ
โอเคแค่อยากฟังไหมลูก
อ่า
อยากค่ะ
เอา
โอเคเดี๋ยวฟังด้วยกันเลยทั้งคู่เลยมามา
มาเดี๋ยวฟังด้วยกันเลยนะมาเดี๋ยวหมอฟัง อ่าเดี๋ยวหนูใส่นะคะ
นั่ง
อ่า
ให้น้องนั่ง
อ่าใส่นะ เอาแล้วนะ ฟังนะ อ่าได้ยินเสียงหัวใจไหม
อยากฟังไปด้วยเลย <laughs> อยากรู้
ได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
เป็นเป็นเสียงยังไงลูก
ได้ยินเสียงเป็นยังไงคะ
มันแบบมันตึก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 อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันเป็นตึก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 อย่างงี้ป่ะลูกใช่ไหม
<laughs> ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
ลูก ค่ะ
โอเค
อ่า
อันนี้ปกติไหมคะคุณหมอ
ปกติค่ะ
ปกตินะคะ
โอเค
โอเค อาแคร์แคร์มาฟังไหม
อ่าเดี๋ยวเรา น้องแคร์ลองฟังนิดนึงนะคะ
เป็นยังไงลูกเสียงเป็นเสียงไง
เป็นยังไงมั้งคะ
ตึกตึก เหมือนพี่เคส
ตึกตึกใช่ไหม อ่าสำหรับน้องๆทางบ้าน
ครับผม
เพื่ออ่า เดี๋ยวนะคะ
อ่าเดี๋ยวช่วยจับไหมครับ
สำหรับน้องๆทางบ้านเผื่อไม่รู้ว่า
จับจับคนนี้ไหมลูก
เอ๊ะเสียงปกติเป็นยังไง หมอมีเสียงหัวใจให้ฟัง
หุยโอ้
เอ้ ย เราลองมาฟังกันดูนะคะ
มีของเล่นมีของเล่น
ให้เดี๋ยวน้องตอบ
มีของเล่น อ่ะเปิดนะ
โอเค
อ่าเอาแล้วนะ ฟังนี่เสียงหัวใจปกติ
คนนี้คนนี้คนนี้มาฟังหัวใจพร้อมกัน
ตะกี้ได้ยินเสียงอย่างนี้ไหมคะ
คนนี้ฟังด้วยค่นนี้ฟัง
ใช ใช่ไหม คนนี้ฟังด้วยเนาะ อันนี้คือปกตินะ
อ๋อ
อยากดูที่แบบไม่ปกติ
อ่า ถ้าไม่ปกติจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณหมอให้ดูนะคะ เป็นอันนี้
อ๋อ
อันนี้คือมีเสียงลิ้นหัวใจรั่ว อ่า
อ๋อเสียงจะเหมือนจะแบบไม่ค่อย
มันจะฟูฟูฟูค่ะ
อ่า ไม่ค่อยชัดนะครับ
ใช่นี่จะเป็นอย่างนี้
ไม่คม
มันมันตัดต้นไม้
อ่า ใช่
เหมือนคนตัดต้นไม้ใช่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 
คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะเหมือนเหมือนลูกเหมือนลูกค่ะ
อื
อ่า
ม
มันแบบมันแบบกึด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 
เหมือนอะไร
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงมันเหมือนอะไร
น้องน้องบอกเหมือนคนตัดต้นไม้
เหมือนไหมคะ เหมือนคนตัดต้นไม้ไหมเหมือนเสียงเลื่อยฟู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 อย่างนี้
หนูว่า หนูว่า เหมือนอะค่ะเหมือนเสียงเลื่อย
เนาะ
อ่
ใช่ใช้ได้เหมือน
เสียงเลื่อย
า
กัน
แกะสลักต้นไม้
ใช่ใช่มันจะเป็นเสียงฟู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 อย่างนี้ อ่า
อืม
เวลาน้องหมาป่วยเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าน้องหมาป่วยอะ
อ่า อย่างแรกเลยจะต้องมีอาการผิดปกติค่ะ อาจจะซึม เบื่ออาหาร อย่างแบบสมมติว่าปกติเล่นกับเราทั้งวันเลยใช่ไหม ถ้าหมาป่วยก็จะเริ่มแบบซึมไม่เล่น เรียกไม่มา ข้าวไม่กินแบบนี้
อ๋อ
อ่า ถ้าเริ่มมีซึมเบื่ออาหารเนี่ย ก็เอ๊ะ จะต้องมีป่วยอะไรสักอย่าง นอกเหนือจากนี้เราก็ต้องสังเกตอีกว่าอ่าน้องอ่ะมีอาเจียนไหม
อืม
มีท้องเสียหรือเปล่านะคะ มีความผิดปกติอื่นๆหรือเปล่า หมาบางตัวก็สามารถไอได้เหมือนคนด้วยนะ
อืม
จะไอเสียงเหมือนคนเลยแคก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 ได้เหมือนกัน
อืม
สิ่งเหล่านี้ค่ะ เจ้าของควรจะต้องแจ้งหมอนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าแจ้งหมอการวินิจฉัยโรคการค้นหาโรคจะเร็วมากยิ่งขึ้น
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆที่อยู่บ้านเนี่ยก็ฝึกที่จะเป็นสัตวแพทย์คอยสังเกตหมาตัวเองได้ตั้งแต่เด็กๆได้เลยค่ะ
อันนี้คือน้องแมว
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ยังไงครับพี่หมอโอม
เนื่องจากว่าอันนี้คือมีคุณแม่เขามาฝากไว้ เนื่องจากว่า
ครับ
คุณแม่จริงๆของน้องแมวคนนี้ค่ะเสียชีวิต
อืม อ่า
อ่าคราวนี้เนี่ยเจ้าของที่รับไปดูแลต่อเนี่ยก็จะต้องเอาไปดูแล คราวนี้ลูกแมวที่อายุเพียงไม่กี่วันการดูแลค่อนข้างยาก
อืม
อ่าน้องเคสอยากรู้ไหมว่าแมวอายุเท่านี้ต้องดูแลอะไรบ้างเอ่ย
อยากรู้ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ ต้องจำเป็นที่จะต้องมีการป้อนนมทุก สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็มีการกระตุ้นปัสสาวะอุจจาระด้วย เพราะเขายังปัสสาวะอุจจาระเองไม่ได้
ให้น้องๆลองทำได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีเลย
เฮ้ยอยากลองเปล่าอยากลองเปล่า
มา อยากลองไหม
อยากค่ะ
ดีสิ
โอเค step แรกเราต้องจับน้องหงายท้องแบบนี้อ่า
นอนหงาย
โอเค
อนุอาจับน้องหงายท้องค่ะ อ่าเอามือนะ
เอิม
อ้าวเสร็จปุ๊บ
อุ้ยน้องตาสีฟ้าด้วย
อ่า เราก็ใช้สำลีแห้งนะคะ ชุบน้ำอุ่น
โอเค
อ่า เสร็จปุ๊บ เราก็กระตุ้นตรงอวัยวะเพศตรงตำแหน่งนี้แบบนี้ อ่า หนูเอากระตุ้นเองนะ
อุ้ยนี่ไงฉี่ออกมาเลย
อ่า ฉี่ออกมาแล้ว อ่า เขี่ยตรงนี้ อ่า ถู ถูลง ถูลง เอออย่างนั้นเลย
โอ้โห โดนนิดเดียวน้ำฉี่ออกมาเลยอ่ะ
ฉี่ออกมาเลย โอ้โห ตอนนี้น้องเริ่มรู้สึกว่าน้องเคสเป็นคุณแม่แล้วค่ะ เริ่มมองหน้าอย่างอ่อนโยนแล้ว เห็นฉี่ไหมลูก
แม่จ๋า แม่จ๋า
นี่จ้าอยู่นี่จ้า
อ่าโอเคเก่งมากเลยค่ะอ่าวันนี้คุณหมอได้พาน้องเคสอะค่ะดูทั่วโรงพยาบาลสัตว์ละน้องเคสยังอยากเป็นสัตวแพทย์อยู่ไหมคะ
อยากอยู่ค่ะ
แล้วน้องอ่าแล้วน้องเคสชอบตรงไหนมั่งคะของการเป็นสัตวแพทย์
หนูรู้สึกว่าได้ช่วยเหลือสัตว์ด้วยอะค่ะ
อืม
น้องเคสสามารถเป็นสัตวแพทย์ได้แน่นอนเพราะน้องเคสมีความรักสัตว์
เหรอฮะ โอ้จริง
นะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยน้องเคสต้องตั้งใจเรียน
ครับ
และต้องเลือกเรียนในสายวิทยาศาสตร์นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชาชีววิทยาเราต้องตั้งใจเรียนเพราะว่าใช้ในการต่อยอดในการเรียนสัตวแพทย์ต่อไปในอนาคตค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าวิชาชีวะเนี่ยโอ้โหยากมากผมเคยเรียนแล้วผมยากมากเรียนไม่ไหวอย่างคุณหมอนี่คือเรียนเกรดสี่เลยไหมครับหรือว่าไง
ค่ะ อ๋อโดยส่วนตัวหมอเองหมอไม่ได้เรียนชีวะมาเกรดสี่นะคะ
เป็นยังไงครับหมอ
อ๋อก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ <laughs> แต่หมอก็มีความตั้งใจจริงในการที่จะเป็นสัตวแพทย์
<laughs> แต่ ครับผม
เราก็ต้องมีการ ตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจทบทวนเพื่อที่จะเป็นสัตวแพทย์ที่ดีในการรักษาสัตว์ต่อไปในอนาคตค่ะ
แสดงว่าคุณหมอกำลังจะบอกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเรียนดีไปซะทุกวิชา
ถูกต้องค่ะ
แต่ขอให้มีความตั้งใจแล้วหาตัวเองให้เจอจริงๆหาความชอบให้เจอจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
และตรงนั้นน่ะจะทำนำพาเราไปสู่อาชีพที่น้องๆรัก
ถูกต้องค่ะเมื่อไหร่เรามีความตั้งใจแล้วความพยายามในการอ่านหนังสือมันจะมาเองค่ะพี่น็อต
อืม นี่เอาไหมสู้ไหม
สู้ค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
สัตวแพทย์ค่ะ
นี่ เคสลูกสรุปอยากเป็นสัตวแพทย์จริงไหม
อยากค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับก็วันนี้ถือว่าได้คำแนะนำที่ดีมากๆจากพี่หมอโอมนะครับแนะนำตั้งแต่วิธีการเรียนว่าควรจะต้องเรียนยังไง ไม่ต้องเก่งมากขนาดนั้นก็ได้แต่ขอให้มีความตั้งใจและความพยายามแล้วก็จะนำพาไปสู่อาชีพที่น้องๆรักและชอบนั่นเองนะครับผมท้ายที่สุดแค่นี้เลยครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอก็คืออยากจะได้ให้เห็นถึงพัฒนาการของน้องๆเองหรือว่าบุตรหลานของเราที่อยู่ที่บ้านนะครับว่าจริงๆแล้วเขาก็มีความฝันของเขาเขามีความชอบของเขาขอแค่พวกเราเนี่ยมีโอกาสให้เขาได้หยิบยื่นโอกาสหรือว่าหาตัวเองให้เจอแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้อย่างดีที่สุดนั่นเองนะครับผมน้องๆทางบ้านเช่นกันถ้าสมมุติว่ามีความฝันมีอาชีพหรือว่าเอ๊ะไม่แน่ใจลองบอกพวกเราได้ครับไม่แน่คราวหน้าเราอาจจะพาน้องๆมาทดลองโตด้วยกันก็ได้วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณพี่หมอโอมด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเคสค่ะขอบคุณแคร์นะคะขอบคุณโคนี่น้องเคสค่ะขอบคุณพี่หมอโอม
ขอบคุณค่ะ
โอเคหมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายทดลองโต
ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่ดูรายการทดลองโตกันในวันนี้นะคะหมออยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะคะขอให้น้องๆได้มีความพยายามความตั้งใจเรียนเพื่อที่จะค้นคว้าหาอาชีพที่เราอยากจะเป็นในอนาคตถ้าวันใดวันหนึ่งน้องรู้แล้วนะคะว่าน้องอยากทำอาชีพอะไรหมอขอให้น้องๆจงมุ่งมั่นตั้งใจตั้งใจเรียนรู้ตั้งใจศึกษาและรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับอาชีพเหล่านั้นเพื่อที่จะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีและทำอาชีพนั้นเป็นคนดีต่อไปในสังคมในอนาคตค่ะ